ดีถือน้องรักให้พ่อหน่อย
เอา
ถือรองเท้าให้พ่อหน่อย
เฮ้ย
พ่อใส่เลย
ไม่ใช่เลย
โอ้ย ขาอ่อนเลย ครับเดี๋ยวพ่อปิดแอร์ให้เขาก่อน เอาสรุปคือแอร์ไม่เปิดหรอหรือยังไง
มีการเรียนอย่างนี้
ฮะ
มีการเรียนหนึ่งสอง
สามสี่ ห้าหก ดอกแค ยายมาเก็บเอาดอกแคไว้ลวก
รถใครไม่รู้จอดไหนเมื่อคืน
ไหน
เอา
เอา
มารับล่าบ่
พี่แมนพี่แมนมารับพี่อาเหรอ โอ้ย
มีแมนมานี่มานี่
มานี่มานี่
มีจำลายบอล
มานี่มากับพลอยประสัน ตามมาทางบ้านหรือเปล่า
มีลำธารธรรมชาติด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสาธารณะครับ เป็นของส่วนกลาง บ้านเหมือนรีสอร์ท บ้านเราก็มีสระว่ายน้ำครับ สระแบบใช้งานได้จริง
อุ้ยอุ้ยสวัสดีจ้าลุงมอสค่ะ
<laughs> ดีครับพี่มนต์
ลุงมอสสวัสดีจ้าก่อน พ่อเต็ม
วาย
สวัสดีค่ะงงเหรอลูก
งง
งงไหม
ตื่นขึ้นมาแล้วหนูงงเลยเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่แอลทำห้องให้หน่อย
พ่อเปิดเลยยังหรอ เปิดห้องยัง
เปิดแล้วครับไม่ได้ล็อกเลย
คนเก่ง
หนูเป็นหวัดเนี่ยเป็นหวัดเหรอลูก ก่อนพ่อเร็ว อันนี้พลอยถอดรองเท้าก่อน
โอเคไปเลย
งง
โอโอเคพลอยเหนื่อย
โอ้ย นี่ เต็มเต็มเลย
ค่ะ
หมดเลย
พี่บีมพี่บีมนอนไหน ไหนลูกนอนไหน พี่พิมนอนนอนห้องห้องกระจกอ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้ก็ได้เดี๋ยวเอา
อีกห้องหนึ่งก็ได้ห้องใหญ่มีกุญแจไหม
เอาเสื้อผ้าลงมาเอ้ยเอาอ่ะที่นอนลงมา
ไปไหนมา
ก็เต็มยายก็เต็มล้นเลย
โอ้โห ว้าย
ป้าดอยู่กับพ่อได้เป็นชั่วโมง
ไม่ไม่หรอก
เดี๋ยว ไปเปิดแอร์ในห้องนั้นนะ
น้องเพชร
ไปใส่ชุดก่อน
เออใส่แพมเพิร์สก่อนนะแม่เปลี่ยนให้
แม่เป็ด
ห้องไหนกันห้อง
พี่
เปิดออกทาง
พี่ดาไป พี่ดาไป
พี่ลาพี่ลาเปิดเปลี่ยนแบบเปิดแบบพี่ลามาเลยมาเลยมาเลย
เอาให้แม่ให้แม่เปลี่ยน
หลังมุมหลังมุม
พี่มานี่มานี่
น้องเพชรมานี่มา
ไหน
มานี่มานี่
มันเหม็น
โหดเนาะ
มันมันพวกเลย ตื่นสายจังเลยคุณนายตื่นสายหรือเปล่า
เมื่อกี้นี่
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนลูก
จำไม่ได้เลยแมนสภาพเนี้ย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จำพี่แมนได้ไหม
หนูวันนี้เป็นคุณนายตื่นสาย
ลูกสาวใครเนี่ยเอากอดกันยัง
กอดกันกอดแม่ยัง
สาวพอตัวนี้
กอดแม่ยัง
ปากเก่งคักมารอบนี้
อืม จุ๊บจุ๊บหน่อย
เพชรเปลี่ยนยาง
จำได้ไหมทำปากหมูอ่ะ
ค่ะโอ้
ฮะ
สองกิโล หล่าเปลี่ยนไป
เรียนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
อุ้ย
อะไรอ่ะ อ้าว
ของแม่นะ
กัน
ของ พี่เขาฝากมาเนี่ย หัวจะตื่น
ของเพชร
มาเมื่อไหร่นี่กรุงเทพมาขอนแก่นเจ้าพูดเด็
พ่อแม่นั่นล่ะ
ที่
แล้วก็ว่า แม่บอกว่ามันเล่า
ต้องใส่ถ่านใช่ไหมเนี่ย
ไม่
เอ้าเหรอ
ทำเนี่ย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 เลย
อ๋อมีถ่านอยู่แล้วลูก
มีสองท่า
เอ้า
หัวขาดเลย
หัวขับเลย
เย้ของน้องเพชรอยู่ไหนมานี่พ่อเบอดูให้
ไอ้พ่อดูให้เร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่
มานี่มานี่อย่าทำมันจะหักถือ เอาถือโทรศัพท์ไว้ให้พ่อเดี๋ยวพ่อทำให้เอา เอาถือไว้ ถือไว้โอเคพ่อทำให้นะ
พ่อทำให้เจ็บมาก
นี่
เลย ทำให้เลย
ดีไหม น้องน้องพลอยเขาจะตื่นเต้นกับ
ไปได้แบบบี้คะ
นี่ เอาไปวางเลยเอาไปวางเลยครับ โอ้โห ของใครเป็นของใครอ่ะ เอามาวางนี่ลูกเอามาวางนี่
มานี่ค่ะมาตรงนี้มา
นี่มานี่
นี่มานี่มานี่กว้างๆเลย
เอาหมุน
หมุนเลย อ่ะหนูหมุนหนูหมุนสิ หมุนเหมือนเอาโห หมุนเหมือนเจ้าหญิงเลย
โอ้โหไปด้วยกันเลย เอา
เอ้ยเอ้ย